คือวันนี้พอเรียกเธอขึ้นมาลูกนะ เพื่อจะบอกถึงประวัติชีวิตคนเรานี่บิดอนมารดาพ่อแม่นี่สิ่งสูงสุด นายโทนเจริญเติบโตขึ้นในวัดคงคาเลียบ ไม่ได้รู้ว่าพ่อแม่เป็นใคร โอ้ใช่ครับอาจารย์ นี่วันนี้อาจารย์จะเล่าถึงประวัติชีวิตนั่นเลยลูกโอ้โหพี่หนุ่ย เป็นปมด้อยกับผมมาโดยตลอดเพื่อนฝูงมันถามว่าไอ้ทอน พ่อแม่มึงอยู่ไหนทำไมต้องมาเบียดเบียนข้าวก้นบาทหลวงพ่อ แต่พระอาจารย์บอกว่าอยู่จนถึงสักวันหนึ่งนี่ลูกวันนี้ถึงแล้ว เพราะอายุเธอโดยประมาณแค่20 ปีบรรลุนิติภาวะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เลย พอจะได้บอกให้รู้ว่าประวัติชีวิตเป็นมาอย่างไรสาธุกับพระอาจารย์ บอกป้องกันเนี่ย ให้ได้รู้ที่ว่าพ่อนั้นใครพี่นุ้ยก็ไม่รู้เหรอไม่รู้แต่ว่าพ่อพวกแม่ แล้วไม่สืบพี่ตาย แต่รู้ว่าพ่อพวกแม่แม่บอกลักษณะท่าทาง ต้องไปสืบหน่อยไปบ้านกำนัน กำนันคนทะเบียนราษฎร์แกก็ยอมรับว่าพ่อพวกแม่มันแม่เราจริง แกประวัติชีวิตศึกษาต่อว่าพวกแม่จะเป็นพ่อควรคือบิดาโอ้โห สืบต่อไปทางโรงเรียนครูใหญ่บอกว่าใจแล้วและถูกต้องที่สืบมัน บิดาคือพ่อจะเป็นพวกแม่ตึงแกสืบต่อว่าโลโฟโอ้โหกูไปอำเภอปลัดไหว้ทะเบียนว่าพ่อพวกยาอะไรมันโรไปตีปลอตีปลอไปพอแล้วแล้วอย่าเสิร์ฟเลย ตกลงพี่นุ้ยก็ไม่รู้ครับ นุ้ยมันไม่ตามคนที่รู้นี่เอาเหลาเอาเหลา ไปอะลูกนายเตงรู้ป้อมเลย เอาทำไมพี่เต้งไม่บอกพี่นุ้ยอ่ะ นุ้ยไม่ตามผมเชื่ออาจารย์คนเราสิ่งใดก็ไม่ตามอย่าพูดก็ว่าต่ำเท่า ก็ไม่ก็อย่าให้ ตอนนี้เป็นการหยัดเยียด นี่ถ้ามึงตามคำเดียวนี่ไม่พี่ถามเลยพี่นุ้ยโลเป้เจ๋งนี่โรดินโรกว่าโรลมโรไว้โรตุกชิงจ้องชิงที่เจ๋งนี่ไม่รู้อะไรอ่ะยาชูบไม่เคยรู้ชื่อชูกับเผือนยก นี่คือเจ๋ง พ่อแม่กูก็รู้รูปร่างพ่อกูเป็นปัดปลือผิวดำผิวขาว ไม่ดำพ่อมึงนี่มึงดำไปแม่ พ่อมึงไม่ดำขาวไม่ขาว ใกล้ๆวัดคนทำงานกลางแดดร่างชูฝ่าหน้าชูดิน ผิวมันออกดำแดงนั่นร่างตูแดดดำหน้าลบแดดแดงก็เรียกว่าผิวดำแดงแต่ภาษาบ้านเราเรียกว่าโดดโดด จริงไหมพี่หนุ่ยครับแม้ว่าผิวดำแดงจริงปล้ำเจงรู้จริงเหลากันใช้จอบเหลาแล้วกันนั้น จ้าที่เหลาได้โทนยังมาซ้ำซ้อนกันอยู่ บอกมาเถอะนะ ใครเก่งพอกู พอมึงหน่อยนะอาจารย์กับผมขอเรียนนิดนั้นในกับเพื่อนมันตามเดี๋ยวนี้ พอมึงหน่อยเป็นหนักสู้ โอ้จริงมันแมวว่าหนู เคยมีชัยชนะได้ถ้วยรางวัลจริงเลยเจ้าแมวไหววันเราช่วยอันหาละ เคยได้เสื้อสามารถเจ๊งแม่กลุ่มหัวเก็บข้าวอยู่แล้ว ว่าเสื้อสามารถปลอมเราก็จะใช้ไม้แก้นไม้ไรเจ๊งแลกลายผ้ากลุ่มหัวนี้ เสื้อสามารถก็กลุ่มไม่ใช่เขาใช้ เท่งเคยพอเรา มึงไปหนังไปหนังคุยเท้าหน่อยกูอีบอกนั่นเลยแต่เพื่อนไม่ตามขอบคุณกัน คือปันนีหน่อยข้องทุกอย่างนี่นะน้องโทนช่วยฟังให้มันกันอาจารย์กับผมข้อเวลาสักนิดนึงประวัติเท้ากับเราชีแน่ให้เพื่อนอย่างถูกเอาละ คือเขาได้เขียนเป็นกลอนจะดูดีหน่อยข้องใดเป็นประโยชน์เขาเขียนไว้เป็นประวัติศาสตร์ ฐานที่พลาดมาสิ้นชีวิตนครศรีธรรมราชก็หนีตายเข้ารักร้านชีวิตเลยแกก้อยเป็นจักร แกตีนที่ทุกมัดเลยเขียนจารึกบนแผ่นดินว่าธรณีนี่เป็นพยาน เราก็คิดมีอาจารย์หนึ่งบานเราพิษฐานพระหารเราชอบเราไม่พิษฐานมาลางดาบนั่นคืนสนอง มึงเห็นไหมหน่วยนั่นคือการเปิดใจกระดก เก่งเลยพอเราใกล้ถ้ามึงควังคุยทองบทร้อน แค่ทองให้มันควังเสียลองโทษช่วยควังกันนะครับ อดีตการประมาณสัก80 ปี มีนักสู้ผู้หนึ่ง เขาว่าเป็นพ่อมึง จึงจำบทกลอนนั้นมา ไหนบอกให้เราเข้าใจ รูปร่างอย่างไร คนเป็นพ่อข้า แม่เรา เฝ้ารอมา อนิจจาไม่รู้ว่าพ่อนั้นอยู่ที่ใด ร่างกายกำลำลำสันผิวเนื้อเป็นมันเพราะเป็นนักสู้รุ่นใหญ่ ชื่อเสียงแสนเกรียงไกล ไปที่ใดนำใจชนะกลับมา ใจใจย่อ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 ใจอย่างดังแรงดัง ดีใจพ่อเราเก่งนักนะ บอกชื่อเสียงเรียงนามมา พ่อข้าพ่ออยู่ใน ปี2512ชื่อเสียงดังก้องไม่ว่าจังหวัดไหน สมัยนั้นกวนปลงที่พัทลุง นั่งรุมเกินกว่าใคร ทรงครองว่าที่หาดใหญ่ ได้รับชัยถ้วยหนึ่งใบก็ม มา ด้วยนั้นแม่ไม่ดู แต่ไม่เคยรู้จักพ่อค่ะ พ่อจ๋าทำไมไม่มา ลูกไปหาพ่อมาสักที ปี2527ชื่อเสียงดีเด็ด ในปีนี้สี่แยกคูหารัตภูมิชื่อดี5 นาทีได้ชัยชนะกลับมา ได้เสื้อสามารถมาหนึ่งตัว มันพาลูกงัวเราเห็นตลอดเวลา แล้วทำไมพ่อเราไม่กลับมา นุ้ยจ๋านุ้ยจงฟังให้เข้าใจ ปี2537สูญเสียเพชรเม็ดใหญ่ น้ำมันท่วมทุ่งนาทั่วไป อยากจะกินไม่รู้จะหาที่ไหน ก็เอาพ่อเมืองลำริมทางรถไฟ ตอนบ่ายรถมาจากหาดใหญ่เปิดปูดมาแต่ไกล พ่อมึงตกใจ วิ่งขวางรถไฟ ชน อาจารย์ว่าหัวให้กับมัน ที่เจงว่านั้นโอ้ผมหัวให้ยัน นี่ขอบคนมึงวังสักนิด ขอบคนดีลูกก็เป็นซี่แก่ตัวขอบคนชั่วก็ห่วมได้เป็นผอมเลยกันนี้ ต้องต้นว่าห่วมนะ ไม่ใช่วัวธรรมดาพี่นุ้ยวัวชนด้วย จะได้เป็นหลงวัวกันดีหลงวัวจนเลยหนาต้องอ้นขึ้นกระบะโอ้ยากไม่ปักแขวก็แขววัวหัวไม้ พี่นุ้ยไม่น้อยใจใช่ไหมเดี๋ยวจำเพื่อคุณหลับคุบยากเนี่ยนี่ เสียเวลาเอามันก้าวมาจ้ะ